สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวคุณพ่อของอาซีครับก็จะพามาชมช่อง YouTube ของคุณพ่อของอาซีนะครับ ช่องแรกแล้วก็ช่องเดียวของคุณพ่อของอาซีนะครับ อ่า สำหรับระยะเวลาที่คุณพ่อของซีได้ทำมาก็ประมาณ สาม เดือนแล้วเนาะสามเดือนนะครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูช่องของคุณพ่อของอาซีกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับหน้าแรกครับก็จะมีรูปวอลเปเปอร์นะครับ รูปดอกทิวลิปนะครับ รูปดอกทิวลิปเนี่ยคุณพ่อของซีเนี่ยได้ถ่ายที่ งานดอกไม้ครับที่หน้าศาลชลบุรีของเรานะครับ รูปดอกทิวลิปของจริงนะครับ แล้วก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีช่องนะครับของคุณพ่อของอาซีครับ ชื่อช่องนะครับ Chaiwat Art and Family Chaiwat Art and Family นะครับ แล้วก็จะมี รูปหน้าปกนะครับ ก็จะมีคุณพ่อของอาซีเนาะ แล้วก็คุณแม่ของอาซีนะครับ แล้วก็ อาซีของเรานั่นเองนะครับ ระยะเวลา สาม เดือนก็ก็จะมีคนติดตามนะครับ ณ เวลานี้นะครับ สองร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณ มากๆเลยนะครับ ที่ติดตามนะครับ <laughs> อ่า ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ สำหรับหน้าแรกก็จะมีอะไรนี่ครับเนี่ย วิดีโอที่ฉันอัปโหลดนะครับ สองชั่วโมงที่ผ่านมาก็จะมี เอ่อ โอเค วิดีโอใหม่นะครับ คือ อาร์ ซี เล่นสติกเกอร์เวลนะครับ อาร์ ซี เล่นสติกเกอร์เวลนะครับ อ่า สองชั่วโมงที่ผ่านมาก็มีคนดูนะครับ อื้อหือ สุดยอดมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของวิดีโอนะครับ อ่า คลิกเข้าไปนะครับ ส่วนของวิดีโอของคุณพ่อของอาซีครับที่ อ่า ที่สร้างสรรค์แล้วก็ถ่าย คลิปขึ้นมานะครับ ก็มีทั้งหมด อยู่ ห้าสิบ กว่าคลิปนะครับ ห้าสิบ กว่าคลิปนะครับ อืม ส่วนมากนะครับ เนื้อหาหลักๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือ เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อ่า ส่วนที่สองก็เกี่ยวกับ อ่า คือการสอนเด็กนะครับ อ่า ก็คือสอนอาซีเรานี่เองนะครับ <laughs> นะครับ ส่วนที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับเกร็ดความรู้ทั่วไปนะครับ เกร็ดความรู้ทั่วไปนะครับ อ่า โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ช่องของคุณพ่อของซีก็เป็น ช่องแรกแล้วก็ช่องใหม่นะครับ ก็คุณพ่อของอาทีก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ อ่าถ้าใครชอบถ้าใครสนใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ช่างสังเกตจริงๆเลย
อืม
แต่ละกล่องมีฝาเป็นของใครของมันด้วยนะ
อืมครับ
เพื่อความสะดวกและปลอด
โอเคก็มีประมาณนี้นะครับ
เราก็มีกล่องทั้งสองฝั่ง ก็จะเก็บเจ้าปลาทั้งหมด
อ่าโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณพ่อของซีก็ขอจบคลิปนี้อ่าไว้แค่นี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณพ่อของซีทำคลิปต่อไปนะครับ อ่า โอเคนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มีฉลากว่าจะเอาไว้ทำอะไร